สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ หน้าด่านนครพนมนะอันนี้ก็ไม่ใช่หน้าด่านนี้เป็น จุดพักสินค้านะครับ นี่ก็เป็นรถน้ำมันนะครับ ซึ่งจะรอเอกสารแล้วก็รอข้ามนะฮะ นี่ก็เป็นรถปูนนะครับ ก็เป็นรถน้ำมันนะอันนี้ก็น่าจะเป็นตู้ผลไม้นะครับ รอข้ามนะครับ ก็น่าจะรอข้ามนะครับ นี่ก็รถขนส่งสินค้าครับ เยอะจัดนะครับมีแต่รถ จุดที่รถบรรทุกจะมาจอดรอชิปปิ้งรอเอกสารนะครับ ก็จะจอดรอเต็มอยู่นะครับ นี่ด่านนครพนมก็เปิดแล้วนะครับ รถรอสินค้า ขาเข้าขาออกนะครับ ก็มาจอดรอตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นตาชั่ง อาจจะไม่ได้ชั่งปิดแล้ว ด่านนครพนมก็เปิดแล้วนะครับ ใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าด่านนครพนมนะครับนี่ ไม่ค่อยมีตู้ผลไม้เท่าไหร่นะตู้เย็นไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนี้ ตู้ผลไม้จะขึ้นไปเชียงของเกือบหมด ก็ไม่แออัดเท่าเมื่อก่อนครับ เพราะว่า ขึ้นไปทางเชียงของหมดแล้วนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นรถผลไม้สักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเยอะ นี่ก็เป็นหน้าด่านนครพนมนะครับ นี่ถึงแล้ว เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วใครจะมาเที่ยว ก็มาได้นะครับ มีพาสปอร์ตก็มาได้แล้วนะครับ ใครยังไม่มีก็มาทำบริพาส ชั่วคราวได้ นั้น วันนี้ไม่ค่อยมีรถ มาชม นี่รอข้ามนะครับ จะพาเดินนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดที่ รอส่งสินค้านะครับ จุดพักรถชั่วคราว เพื่อที่จะรอข้าม ไปยังฝั่งนั้นนะครับ โอ้นี่ ก็จะเป็นหน้าด่านนครพนมนะครับ โอ้นี่ เปิดแล้วนะครับใครที่จะมาเที่ยว นี่ รถไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ รถไม่ค่อยเยอะ โอ้โห มีม้าด้วยครับ มีม้า โอ้รถ บรรทุกม้า อันนี้ก็จะเป็นรถลาวนะครับ ดู ม้าครับม้า <laughs> หน้าด่านก็เปิดแล้วนะครับ นี่ก็จะมีคนมารอข้าม มีรถ บริการขนส่งด้วยนะครับ รถสามล้อรถตุ๊กๆ ก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกแล้วนะครับ รถแกม้า ม้าตื่นม้าตื่น นี่ก็จะเป็น ที่จอดรถนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นชิปปิ้งนะครับ ปิ้งมารอ รถลาว รถลาวนี่ไปเอาหินฝั่งโน้นนะครับมาขายฝั่งนี้ มาขายฝั่งไทย ดูม้าครับดูม้า โอ้ เอาไปกินหรือเปล่า หรือว่าเอาไปเลี้ยง นี่นะครับ ก็จะมีคนเดินทางข้ามมาแล้วนะ ตรงนี้เป็นจุดที่ทำบริพาสผ่านแดนนะครับ ตรง นี้ครับเป็นตึกสีฟ้าตรงนี้ นี่ทำเสร็จแล้วเราก็จะมารอข้าม ยื่นเอกสารตรงนี้ครับ เข้าไปตรงนี้ เข้าไปยังจุดนั้น นี่ก็จะเป็นรถปูนนะครับ น่าจะข้ามไปเอาปูนทางฝั่งลาวนู่นแหละครับ เพราะว่าฝั่งนั้นมันมีโรงปูนโรงซีเมนต์ จุดนู้นก็เป็นจุดเอ็กซเรย์ตู้นะครับ ตู้ขนส่งสินค้านะครับนี่ เอ็กซเรย์ตู้ นี่ก็จะเป็นรถที่ข้ามมาจากฝั่งลาวนะครับ นี่ครับเอ็กซเรย์เสร็จก็ จะมารอข้ามนะครับ นี่เป็นตู้เย็นนะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตู้เย็น ตู้ผลไม้นะครับ นี่ก็มาจอดรอตรงนี้นะครับ ที่พักรถ เมื่อก่อนนี่คึกคัก กว่านี้นะครับ รถเยอะ ทั้งรถตู้เย็นรถอะไรโอ้ส่วนมากก็จะเป็นรถตู้เย็นนะฮะ